HawkEyeView Podcast by PostToday สวัสดีครับ ผมวุฒินนทฤทธิ์บรรณาธิการ PostToday และนี่คือ HawkEyeView เรดาร์ส่องเทรนด์โลกเพื่อการมองอนาคตที่ไกลกว่า ชัดกว่า เร็วกว่า และแม่นยำกว่าครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณอาร์ตจิรเทพ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา Certified Executive Coach จาก Berkeley Executive Coaching Institute สวัสดีครับคุณอาร์ตครับ
ครับ สวัสดีครับนุชครับ
ครับผมวันนี้เราเดินทางมาถึง
ครับ
อี พี ที่ หก แล้วก็จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ HawkEyeView ครับคุณอาร์ต
ครับ ก็คิดว่าที่อ่าที่คุยกันมาห้า ห้า อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้อะไรพอสมควรในแง่ของตัวผมด้วยนะครับ เพราะว่ามันทำให้เราต้องกลับมาจัดระเบียบความคิดของเราว่าว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเราคิดเรื่องราวเหล่านี้ยังไงนะครับ แล้วห้าตอนที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเดินทางมาเป็นระบบนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตนะครับคุณวุฒิถามว่าเอ๊ะคนเราเอ่อมันจำเป็นจะต้องวางแผนไหม
ครับ
แล้วก็เอ่อถ้าไม่วางแผนมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยหลักๆก็คือบอกว่าการวางแผนไม่ได้หมายความว่าเราต้องกำหนดตายตัวไปเลยว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะครับ
ครับ
เหมือนกันว่าถ้าเราจะตั้งโจทย์ว่าไปภาคเหนือ เราก็ไม่ถึงกับจำเป็นว่าจะต้องไปเชียงใหม่หรือต้องไปไหน แต่ว่าถ้าเราพอรู้ว่าเราอยากขึ้นเหนือไปเพราะอะไร และสุดท้ายเราไปจบที่เชียงรายหรือพะเยาเนี่ย
ครับ
เราก็สามารถที่จะนับว่าเราวางแผนชีวิตเนี่ยมาได้ดีเหมือนกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการพอรู้คร่าวๆเนี่ยเอ่อไม่จำเป็นว่าจะต้องต้องรู้ชัดเจนไปซะทีเดียวนะครับ แต่พอรู้พอรู้ทิศทางที่เราไป จริงๆแล้วอ่ะตอนหลังเนี่ยผมยังมีเทคนิคที่ผมแนะนำน้องๆเลยว่าสมมุติว่าเราซื้อตั๋วรถไฟไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ย เวลาถึงกลางทางแล้วเนี่ยให้ลงจากรถไฟก่อน
อือฮึ
แล้วอาจจะไปนั่งเล่นในร้านกาแฟอะไรสักแห่งหนึ่งสักสองชั่วโมงแล้วค่อยจับรถไฟอีกขบวนหนึ่งไปก็ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าสองชั่วโมงที่เราให้โอกาสตัวเองที่จะ ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำเนี่ย มันอาจจะทำให้เราค้นพบอะไรก็ได้ที่มันมันพิเศษสำหรับชีวิต เราอาจจะไปเจอใครที่ที่น่าสนใจแล้วเผลอๆเราอาจจะเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางก็ได้นะครับ
อือฮึ
อ่าแรกก็คือแม้เราจะเป็นคนวางแผนอะไรก็ตามอ่ะแต่ต้อง เปิดช่องให้มันเกิดความตื่นเต้นหรือความแปลกใหม่ หรือแม้แต่การจะเปลี่ยนทิศทางไปเลย
ครับ
เพราะว่าเรา มันอาจจะสนุกกว่าก็ได้นะครับ
อืม
อันอันนี้ก็เป็นเป็นข้อคิดจากจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ทีนี้พอ อี พี ที่สองเนี่ยเราคุยกันเรื่องแก่แต่เก๋นะครับ
ครับอ่า
ว่าเอ๊ะแก่แต่เก๋เนี่ยมันมันยังไงนะครับ หลักคิดแก่แต่เก๋ของผมเนี่ยก็คือบอกว่าให้มองเห็นภาพตัวเองว่าพอ
อืม
เราอายุมากเนี่ยหน้าตาเราจะเป็นยังไงเราจะใช้ชีวิตยังไง
ครับ
บ้านเราอยู่ที่ไหนเราจะอยู่กับใครกินอะไร ทำอะไรมีกิจกรรมอะไรที่ทำให้เรามีความสุขนะครับ
ครับ
พอเราเห็นภาพเหล่านั้นแล้วอ่ะเราก็จะเริ่มรู้แล้วล่ะว่าเออจริงๆเนี่ยเราจะต้องออมเงินเท่าไหร่หรือเราจะต้องมีอะไรนะครับ
ครับ
อย่างบางครั้งถ้าเราเลือกชีวิตแบบนึงเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องมีของหรูหราในชีวิตเลยเพราะว่าสุดท้ายเราไม่ได้ใช้นะ
อืม
หรือถ้าเราอยากมีชีวิตที่หรูหราเราก็ต้องรู้ว่าโอเคเราต้องแลกมากับการทำงานหนัก การเก็บเงินออมเงินให้ดีเพราะนั้นการที่เรามองเห็นภาพยี่สิบปีสามสิบปีไปข้างหน้าเนี่ยมันทำให้เรา สามารถที่จะ work back หรือย้อนกลับมาว่าแล้วในวันนี้เราควรจะต้องทำอะไร มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ
นั้นอันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าสำคัญและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยแก่แต่เก๋เนี่ยมันเป็น เรื่องราวของการทำ storytelling การทำ personal branding ของตัวเราเลยว่าเอ้ยเราจะแก่แบบไหนคนเขาจะพูดถึงเรายังไงแบรนด์ของความแก่ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงเราจะตื่นมาทำกิจกรรมอะไรนะครับเอ่อมันก็จะชัดเจนเอ่ออย่างเช่นผมก็จะชัดเจนว่าผมจะเป็นโค้ชนะผมจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรุ่นใหม่
ครับ อือฮึ
ผมจะมีชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัดผมจะเป็นเจ้าของแกลเลอรี่เล็กๆผมจะ support งานให้กับ สนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่นะครับนั้น
อืม
มันก็เหมือนกับว่าเราต้องสร้างแบรนด์ของเราเนี่ยตั้งแต่เรายังยังไม่แก่นะครับซึ่งหมายความว่าเราอาจจะต้องเริ่มสร้างแบรนด์ตัวเองตั้งแต่
ครับ
สี่สิบห้า สี่สิบแปด แต่บางครั้งเนี่ยเรามักจะไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้กว่าเราจะไปคิดเนี่ยเราก็อาจจะห้าสิบกว่าไปแล้วหรือหกสิบไปแล้ว ซึ่งถึงจุดนั้นบางครั้งเราไม่ตื่นเต้นที่อยากที่จะผมจะใช้คำว่า reinvent ตัวเองก็คือหมายความว่าสร้างภาพไม่ใช่สร้างสร้างตัวตนของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
ครับ อืม
เราแก่ได้หลายแบบแบบหนึ่งก็คือแก่ไปเรื่อยๆคือทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่น้อยลงลดลงกับอีกอันหนึ่งคือแก่แบบเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนเป็นคนอีกคนหนึ่งที่สนุกที่มี
ครับ
character ที่มีความเป็นตัวตนที่ที่พิเศษนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาของของตอนที่สองของของแก่แต่เก๋นะครับพอมาตอนที่สามเนี่ยเราเริ่มมาพูดถึงเรื่องการจัดการการเงินละซึ่งผมเริ่มต้นที่บอกว่าการจัดการการเงินเนี่ยมันต้องเริ่มมาจากการที่เราเข้าใจก่อนว่าตะกร้าความสุขเนี่ยเรามีอะไร
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
นะครับเราอยากจะใส่ของแบบไหนเข้าไปและของเหล่านั้นเนี่ยต้องใช้งบประมาณ มากน้อยแค่ไหนนะครับ นี้พอเรารู้แล้วล่ะว่าเราอยากจะใส่ของอะไรเข้าไปในตะกร้าเนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูว่าเอ๊ะแล้วสภาพคล่องทางการเงินหรือเราจะหาเงินมาแบบไหนเราจะทำงานแบบไหน
อือฮึ
เราจะกู้เงินไหมเราจะสร้างหนี้สินหรือวางแผนบริหารทางการเงินยังไงหรือสุดท้ายเราจะจัดการสภาพคล่องหรือแม้แต่จะสร้างรายได้บำนาญอย่างไรนะครับหัวใจของอันเนี้ยมันก็เป็นการที่พยายามจะบอกว่าให้ตั้งโจทย์จากความสุขก่อนแล้วค่อยไปคิดเรื่องเงินที่จะมาตอบความสุขเพราะไม่งั้นเราจะติดกับดักของการหาเงินให้มากที่สุดแล้วก็เอามาใช้เพื่อสร้างความสุขมากที่สุดคือเปลี่ยนจากเริ่มโจทย์ที่หาเงินมาเปลี่ยนโจทย์ด้วยความการการเข้าใจความสุขของเรานะครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็ในอันนี้ผมก็พูดถึงเรื่องเรื่องการกู้ยืมจากธนาคารซึ่งมันก็มีช่วงเวลา limit ที่เราควรจะกู้เพื่อซื้อบ้านหรืออะไรเนี่ยอย่างน้อยก็ไม่เกิน สี่สิบ สี่สิบห้า นะครับเพราะว่าเราจะได้มีเวลาผ่อนสักสักยี่สิบปีนะครับจากอันที่สามเนี่ยผมก็มาแนะนำใน
อืม
อี พี สี่ ว่าจริงๆช่องทางหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราสามารถที่จะจัดการการใช้จ่ายได้ดีเนี่ยคือการคิด option ของการไปอยู่ต่างจังหวัดเมื่อสูงอายุนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งการเตรียมตัวไปอยู่ ต่างจังหวัดช่วงสูงอายุเนี่ยมันจะรอไปตอนสูงอายุแล้วไปเนี่ยมันมันเตรียมไม่ทันเพราะว่ามันต้องสร้างสังคมต้องสร้างกิจกรรมที่เราชอบและเราก็ต้องรู้ว่าประโยชน์ที่เราจะไปให้กับชุมชนที่เราไปอยู่เนี่ยนะครับมันมากน้อยแค่ไหนอย่างผมทำยังทำงานเป็นเป็นเอ่อ
อืม
เอ็ม ดี ของบริษัทที่ปรึกษาการที่ผมไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมก็ทำให้ไปเห็นของจริงที่ผมเอามาเชื่อมกับการทำนโยบายได้นะครับพอมา
อืมครับ
อี พี ที่แล้วก็คือ อี พี ที่ห้าเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่อง mindset หรือกรอบความคิดนะครับ ว่าถ้าเราไม่ได้มีกรอบความคิดที่ unique คือเป็นเป็นตัวของเราเองเนี่ย
อืม
เรามักจะต้องไปหยิบยืมกรอบความคิดของคนอื่นก็คือต้องไปทำตามว่าคนอื่นเขาทำอย่างนี้เราก็จะทำอย่างนี้เราต้องเรียนแบบนี้เราจึงจะทำได้งานแบบนี้เราจึงจะประสบความสำเร็จแบบนี้
อืม ครับ
แต่ถ้าเราไม่ต้องแข่งกับตัวเองเราไม่ต้องเป็นเจ้าของทุกอย่างที่เราอยากได้แต่เราใช้ประโยชน์จากการเป็น sharing economy เป็นสังคมของการแบ่งปันเนี่ยเราก็อาจจะสามารถมีความสุขได้โดยที่เราไม่ต้องหาเงินเยอะนะครับคือทั้งหมดทั้ง
อืม
ห้า อี พี ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
รวมถึง อี พี นี้ก็พยายามที่จะ ไฮไลท์อีกทางเลือกหนึ่งว่าแทนที่จะไปโฟกัสกับการหารายได้กับการเสี่ยงในการลงทุนนะครับแต่ให้โฟกัสกับการรู้จักตัวเองให้ดีการเข้าใจรสนิยมตัวเองการเข้าใจทางเลือกที่เราจะไปหาความสุขโดยที่ไม่ต้องเสียเงินมาก ครับคุณวุฒิก็นี้ก็จะเป็นอ่าเป็น
ครับ
สรุปรวมหลักๆของ ของ ห้า อี พี ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะเห็นภาพเชื่อมโยงว่า
ครับ
เอ่อ อันเนี้ยก็เป็นอีก option หนึ่ง คือผมไม่ได้บอกว่า เอ่อ เอ่อ สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีกว่าทางเลือกอื่น แต่ว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ด้วยตัวผมเองตอนนี้อายุ
ครับ
อ่า ห้าสิบสี่
ครับ
อ่า แล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามัน มัน work พอสมควรกับผมและหลายอย่างเนี่ยผมก็เพิ่งมาเปลี่ยนความคิดได้เมื่อสัก สองสาม ปีนี้เองครับคุณวุฒิ
ครับ ซึ่ง ดูจากยอดสถิติของผู้ที่เข้ามาฟัง HawkEyeView ใน ส่วนของคุณอาร์ตปรากฏว่า อี พี ที่สองครับคุณอาร์ตเก๋าแต่
แต่แต่เก๋
แก่แต่เก๋เป็นเป็น
อ่ะ
อี พี ที่มีคนฟังสูงสุดเลยครับคุณอาร์ต
อืมอืมอืม
อ่าครับไม่น่าเชื่อ
อืม
แสดงว่าผมว่าคนทั่วไปนะหรือหรือคนในสังคมปัจจุบันเนี่ยก็ อยากมีชีวิตที่อย่างที่คุณอาร์ตนำเสนอเนี่ยแก่แต่เก๋เนี่ยมันมีความต้องการอยู่สูงมากนะถ้าเป็นสินค้าในตลาดต้องบอกว่าเรื่องนี้มีความต้องการในตลาดสูงมากเพราะว่า
อืม คือจริงๆมัน <laughs> มันมันลงตัวกับกับทิศทางของของธุรกิจกับเศรษฐกิจเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆคนที่มีกำลังซื้อในอนาคตเนี่ย
ครับ ครับ
คือที่ที่ผมเคยบอกไว้ว่าคือกลุ่มยังโอคือกลุ่มที่ เอ่อมีรายได้ เพราะว่าจริงๆจริงๆเราอะเติบโตอย่างผมเนี่ยก็เป็นยังโอคือเราเติบโตมาในในช่วงที่เศรษฐกิจดี
ครับ
อ่าแล้วก็วิกฤตเอ่อแม้จะมีก็ฟื้นได้
ครับ
นะครับในในในอนาคตเนี่ยเรานึกภาพไม่ออกเลยว่ามัน
อืม
มันจะมีวิกฤตบ่อยขนาดไหนและวิกฤตเกิดมาเอ่อในรูปแบบไหนที่เราอาจจะคุมการเงินการลงทุนเราเราได้ไม่ดีนะครับ
ครับอ่า
อีกอันนึงนะครับคุณวุฒิก็คือคนมักจะให้ผมเดาอ่ะผมคิดว่า อี พี นั้นน่าสนใจเพราะว่าคนมักจะคิดว่าแก่แล้วเนี่ยมันมันด้อยลงมันถดถอยลงแต่จริงๆอ่ะการแก่แล้วเนี่ยมันคือดีคือเราเรารู้แล้วไงว่าว่าเราเป็นใครเราชอบอะไร
อ่า ครับ อืม
เราจะไปตรงไหนเราคืออะไรที่เราไม่ใช่แล้วนะตอนสี่สิบปลายๆเราก็จะไม่มีทางใช่แล้วเพราะมันมัน
ครับ
มันไม่ใช่ผมจะใช้คำว่า it's it's not my journey คือมันไม่ใช่เส้นทางเดินของผมอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราอยากได้แต่ถึงเวลานั้นแล้วเราไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องปล่อยวางไปเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในการเดินทางชีวิตของเราละพอคิดได้อย่างนั้นนะโอ้เดี๋ยวนี้มันสบายมันสบายขึ้นเยอะเลยอะคุณวุฒิ
ครับ ครับผมก็ยังเชื่อว่าไม่ใช่เพราะว่าคนฟังเราเป็นคนที่ ที่อยู่ในวัยสูงอายุแต่ผมยังเชื่อว่ากลุ่มกลุ่มผู้ติดตามของของ PostToday เนี่ยหลักๆก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีอยู่แล้วนะครับ
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังที่เข้าได้มีได้มีโอกาสเข้ามาฟังในส่วนของคุณอาร์ตเนี่ยก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของการวางแผน การใช้ชีวิตนะครับ ไม่ใช่เฉพาะช่วงปลายอย่างเดียวนะ เพราะคุณอาร์ตเนี่ยเล่าถึงชุดปัจจุบันด้วยว่าปัจจุบันควรจะทำยังไง
อืม
แล้วก็มีคำแนะนำให้กับน้องๆน้องๆรุ่นใหม่นะครับ ที่กำลังเริ่มเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาเนี่ยจะใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุขยังไงจนสุดท้ายมาเรื่องของการ สร้างความเชื่อให้กับตัวเองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมันรวมกันมาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ เกิดความสุขตั้งแต่ปัจจุบันที่ได้รับที่เขาเรียกอะไรปัจจุบันที่ได้เข้ามาศึกษาหรือเข้ามาเข้ามาหาในเส้นทางนี้นะครับ แล้วสามารถมองไปเห็นถึงเส้นทางสุดท้ายอย่างที่คุณอาร์ตเล่าให้ฟังว่าเรื่องของการเรียนรู้เรื่องความตายเนี่ยผมว่าฟังกี่รอบมาเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าชีวิตเรามันมันคลายกังวลนะคุณอาร์ตผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรใช่ไหมครับ
เออ เออ ใช่คืออันนี้คุณมูพูดถูกเลยมันคลายกังวลคือมันเหมือนกับว่าเอ่อสมัยก่อนเนี่ยสิ่งที่ตอนเราอายุน้อยเนี่ยสิ่งที่เรากลัวที่สุดเนี่ยก็คือกลัวการเสียโอกาส
ครับ ครับ
เพราะว่าเรากลัวว่าโอ้ถ้าเราไม่ได้อันนี้เราจะไม่ได้อันนั้นอันโน้น
ครับ
แต่ว่าพอเรามีชีวิตมายาวพอเนี่ยเราจะรู้ว่าเดี๋ยวไม่ได้อันนั้นนะเดี๋ยวมันก็มีอันอื่นเอ่อเดี๋ยวมันก็มีอันอื่นมานะครับคือคือจริงๆเนี่ยเอ่อที่แอดเล่าให้คุณวุฒิฟังตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเนี่ยแอดมีอ่าแอดมีหนังสือวิลล่าณวงเวียนเล็กซึ่งมันก็เล่าอดีตเติบโตของชีวิต
ครับ ครับ ครับ
อ่ามาแล้วจริงๆเนี่ยผมมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งซึ่งซึ่งเขียนเสร็จแล้วล่ะตั้งแต่ปีที่แล้วแต่มันเป็นมันเป็นการเขียนช่วงที่เราผมเรียกว่าจุดบังคับเลี้ยวช่วงที่เราถูกสถานการณ์บางอย่างเนี่ยบังคับให้เราเปลี่ยนชีวิต
ฮะ อืม ครับ
แล้วตอนแรกเราก็งุนงงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราแล้วเราจะไปไหนต่อ
อืม ครับ
มันเหมือน mid life crisis อะ
อืม
แต่ว่าพอผ่านไปห้าปีพอวันนี้เรามาเจอแพลตฟอร์มแล้วเรามาเจอเวทีใหม่ในการ relaunch ตัวเองหรือหมายความว่าทำให้ตัวเองมีมีบทบาทมีมีความสามารถที่จะทำแล้วก็ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยโอ้เราเข้าใจเลยว่าไอ้วิกฤตวิกฤตที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยเอ่อมันมันทำให้เราเปลี่ยนเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิดเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเราจะแก่แล้วไม่เก๋
อืม อืม ครับ
เพราะเราจะแก่แล้วเราจะกลายเป็นแบบลุงป้ามหาภัย
ครับ
ใช่ไหมครับเราจะยึดติดกับ
<chuckles>
กับความสำเร็จในอดีต
ครับ
นี่ไอ้หนังสือเล่มเล่มที่สองเนี่ยที่ที่ที่ผมเขียนเนี่ยผมผมตั้งใจว่ายังยังไม่เผยแพร่เพราะผมอยากจะไปเผยแพร่ตอนตอนผมอายุหกสิบเพราะว่า
อ๋อ ครับ
ผมอยากให้คนที่รู้จักผมณอายุหกสิบเนี่ยย้อนกลับมาอ่านว่าอ๋อเพราะมันเกิด
อืม
เหตุการณ์แบบนี้เกิดประสบการณ์แบบนี้มันจึงบังคับให้เราเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิต
อืม ครับ
ทำให้ เรากลายเป็นคนใหม่ที่ที่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเราไม่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นแก่แต่เก๋เนี่ยมันเป็นสำหรับสำหรับตัวผมเองอ่ะมันเป็นกระบวนการเหมือน
อืม
metamorphosis กระบวนการเปลี่ยนจากตัวหนอนเป็นผีเสื้อ
ครับ ครับ
อ่าซึ่งเดิมเราอาจจะคิดว่าหนอนเนี่ยมันสวย
ครับ
อ่าเพราะเราเราไม่เห็นอย่างอื่นนอกจากหนอนด้วยกันนึกออกไหมครับ
อ่า
แต่พอวันหนึ่งแล้วเฮ้ยกลายเป็นผีเสื้อแล้วเนี่ยมันถึงถึงจะเป็นผีเสื้อที่อายุเยอะมันก็ยังสวยงามนะครับคุณวุฒิเพราะฉะนั้นผมผมยังรู้สึกว่าเอ่ออนาคตเนี่ยผมก็ยังตื่นเต้นกับมันอยู่นะถึงแม้ผมจะห้าสิบกว่าแล้วเนี่ย
ครับ ครับ อืม อ่า
ผมก็ยังตื่นเต้นกับอีกยี่สิบปีที่ยังอยากจะมีชีวิตอยู่
ครับ
ครับ
จริงๆเรามีเวลาเหลือพอสมควรเลยคุณอาร์ต
นะ
อยากให้คุณอาร์ตพูดถึงหนังสือที่จะต้องรอหลังจากคุณอาร์ตอายุหกสิบก่อนเนี่ย อยากอยากให้เล่าเป็นเป็นอะไรนะเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มให้ให้เราฟังนิดหนึ่ง
ฮะ ฮะ
ครับ
คือหนังสือเล่มเนี้ยจริงๆมัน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 บันทึกการเดินทางของของอารมณ์ของเราในช่วงที่เรา เราเหมือนกับว่าเออเราพีคกับความสำเร็จละแล้วเราก็ต้องลงจากยอดเขาละซึ่งการลงจากยอดเขาเนี่ยจริงๆผมก็คิดมาตั้งนานแล้วล่ะว่ามันยังไงมันก็ต้องลงแต่เพียงแต่ว่ามันจะลงเพราะอะไร
ครับ ครับ อืม
แล้วเราก็มักจะคิดว่าเราจะลงได้ด้วยตัวเราเองแต่ว่าผมคิดว่าโดยโดยความเป็นมนุษย์เนี่ยมันมันจะเกิดเหตุบางอย่างในชีวิตนะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเตือนเพื่อนๆและน้องๆทุกคนว่าช่วงสี่สิบ
อ่า
ถึงห้าสิบเนี่ยหรือสี่สิบถึงสี่สิบแปดเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เรา เปลี่ยนความเชื่อในรูปแบบการใช้ชีวิตมันอาจจะเป็นการบางอย่างเป็นการสูญเสียคนในครอบครัวบางอย่างเป็นการผิดหวังบางอย่างเป็น
อืม
เรื่องความ ปัญหาทางธุรกิจหรืออะไรก็ตามมันก็จะทำให้เรากลับมา ตั้งคำถามกับชุดความคิดเดิมที่เรามีใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างอย่างสมัยก่อนเนี่ยชุดความคิดของผมก็คือว่าผมเป็นคนเอาผลงานเป็นหลักผมไม่แคร์เรื่องความสัมพันธ์
ใช่ อืม ครับ
เพราะนั้นเนี่ยผมก็จะเป็นนายที่โหดผมก็จะเป็นมนุษย์ที่เก่งฉกาจในการเจรจาต่อรองแต่ผมก็จะไม่ได้เป็นมนุษย์ที่เข้าใจคนเยอะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยผมจะอยู่กับคนที่ผมไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วมันก็จะเป็นเอ่อเป็นเหมือนกับว่าพอผมเป็นเอ่อมันก็เลยกลายเป็นว่าผมกลายเป็นคนที่ไม่ชอบอธิบายตัวเองเพราะว่า
ครับ
ผมเอ่อตั้งสมมุติฐานว่าคนอื่นมองผลงานที่ผมสร้างแล้วเนี่ยควรจะเข้าใจว่าผมคิดอะไรเอ่อแต่ว่าการที่เป็นคนแบบนี้ระยะยาวบางครั้งมันก็ไม่ได้ work
ครับ
เอ่อแล้วมันก็เลยทำให้ผมเอ่อกลายเป็นว่าเอ๊ะผมอยากจะค้นพบ เอ่อความสามารถในการจะเข้าใจคนอื่นเยอะขึ้นนะครับ
อืม
ผมก็เลยไปเรียนเอ่อ Executive Coaching ของ Berkeley เนี่ย
ครับ
แล้ว Executive Coaching ของ Berkeley นี่ที่สนุกมากก็เพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่สร้างมาจากการละคร ซึ่งพอดีมันเป็นสิ่งที่ผมผมค่อนข้างรักตั้งแต่เด็ก
ครับ
อ่าเพราะว่าการละครเนี่ยเป็นฐานของการเข้าใจความเป็นมนุษย์พฤติกรรมมนุษย์
อ่า
เราก็เลยกลายเป็นคนที่จากคนที่ฟังไม่ค่อยชอบฟัง
ครับ
เป็นคนที่ฟังเก่งขึ้น
อืม
อ่าแล้วก็เปลี่ยนจากคนที่เคยมีมุมมองว่าดีไม่ดีควรไม่ควรเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่ตัดสินใครหรือไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่
ครับ ครับ อืม
กลายเป็นว่าเป็นคนที่สามารถมองความเป็นไปได้ในหลายๆเรื่อง
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ไอ้การการปรับเปลี่ยนในเชิงจิตวิญญาณหรืออารมณ์ของเราอ่ะมันทำให้เรากลายเป็นคนอายุห้าสิบที่ห้าสิบกว่าที่ที่เข้าใจชีวิตเยอะขึ้น
ครับ ฮะ
เอ่อคุณวุฒิแล้วมันก็เลยกลายเป็นอ่าที่นุชบอกอ่ะมันผ่อนคลาย
ครับ
ไม่ยึดติดกับอะไรมาก
ฮะ
แล้วมันก็เลยทำให้ผมอ่ะมาตกผลึกหลายๆเรื่องที่ผมเล่าให้
ครับ
ให้คุณฟังฟังในใน HawkEye View อะครับ
ครับ
หนังสือเล่มนี้มันก็จะเป็นอะไร บางอย่างที่ที่หรือแม้แต่ผมจะพูดติดตลกและแอบตลกร้ายนิดนึงก็คือ
อือหือ
ผมผมคิดว่า สำหรับผมเนี่ยความริษยาเป็นเป็นอะไรนะเป็นเครื่องบำรุงกำลังชั้นยอดเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
คืออ่าคือผมมีความรู้สึกว่าจริงๆเวลาเวลามันมีคนอิจฉาเราเนี่ยนะมันเป็นความ
อ่า
มันเป็นความสนุก
<chuckles> ครับเป็นความสุข
คือเราไม่ได้อยากจะอิจฉาคนอื่นแต่แต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราถูกอิจฉานี่มันเป็นมันเป็นความน่าภาคภูมิใจนี่ก็เป็นความเลวร้ายของผมนะ
ครับ อืม ครับ
เอ่อในความเป็นตัวตนของเราแต่ว่า
ฮะ
บางครั้งพอเรามันก็เหมือนที่ผมเล่าใน HawkEye View ก็คือว่าการที่เรารู้จักตัวเองและเราเห็นทั้งความไม่ดีของตัวเราด้วยเนี่ย
ครับ
เอ่อแล้วเราเอาความไม่ดีเหล่านั้นออกไปจากตัวเองบ้างอ่ะมันก็เลยทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นเพราะนั้นจะถามว่าหนังสือเล่มเนี้ยเอ่อที่สองเนี่ยที่ที่จะเก็บไว้อีกเจ็ดปีเนี่ย
ครับ
จะเล่าอะไรก็คือจะเล่าว่าเฮ้ยมันมีความไม่ดีมากมายที่ผมค้นพบในตัวผมแล้วผมก็สามารถทำความรู้จักแล้วก็จัดการกับเขาโดยที่บางครั้งเราก็ไม่ได้ต้องทิ้งเขาไปหรอกนะเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องเอาเขามาใช้ในชีวิตประจำวันอีกแล้วเพราะว่าเราไม่ต้องต่อสู้กับอะไรใช่ไหมครับ
อืม ครับ
วันนี้เรากลายเป็นคนทำงานที่สบายเพราะเราไม่ได้คิดว่าการทำงานคือการออกไปสู้รบ
ครับ
มันก็เหมือนที่ผมบอกว่าเมื่อไหร่เราคิดว่าเราจะก้าวหน้าด้วยการแข่งขันเนี่ยเราจะ
อืม
หมดพลังไปกับการต่อสู้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราคิดว่าเราก้าวหน้าเพราะเราเติบโตด้วยไอ้ดินที่อุดมสมบูรณ์ที่เราเป็นต้นไม้ที่ที่เติบโตอยู่เนี่ย
ครับ
เอ่อแล้วเราเอ่อรู้จักเติมปุ๋ยให้ตัวเองรู้จักเอ่อความสุขของตัวเองรู้จักจัดการอาหารของต้นไม้ความสุขนั้นน่ะชีวิตเราก็โอ้โหสบายขึ้นเยอะมากๆเลยฮะคุณนุช
ครับ ฟังดูแล้วก็ถ้าท่านผู้ฟังฟังน้ำเสียงของคุณอาร์ตก็จะรู้สึกได้สัมผัสได้เลยว่า <laughs> ชีวิตของคุณอาร์ตทุกวันนี้มีความสุขมากนะครับ แล้วก็ยังมองเห็นอนาคตด้วยว่า เออ ไม่ เรียกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณอาร์ตเนี่ยได้เตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วนะครับ ที่จะเผชิญกับ เอ่อ สิ่งที่ไม่แน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือความสุขแน่ๆ เพราะคุณอาร์ตเนี่ยวางระเบียบต้องใช้คำว่าวางระเบียบการใช้ชีวิตของตัวเองไว้ไปในเส้นทางที่กำหนดให้มันมีความสุขมาทุกเรื่องเลยนะ ทุกด้านเลยนะ ที่ ที่ผมฟังจากคุณอาร์ตมาเนี่ย
ครับก็พยพยายามพยายามให้ดีที่สุดครับ
ครับ ฮะ
ครับ
ฮะ และผมเชื่อว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมา หก อี พี แล้ววันนี้เนี่ยคุณอาร์ตก็ได้ ได้มาสรุปภาพรวมให้เห็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันทำให้ทุกคนนะ คนทุกคนเนี่ยที่กำลัง อ่า ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะใช้ชีวิตในรูปแบบไหนก็ตาม บางคนอาจจะตระหนี่เกินไปก็ไม่ดีนะคุณอาร์ต
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม ตระหนี่มากเกินไปก็ไม่ดี ใช้ชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือยไปในสิ่งที่ไม่จำเป็นก็ไม่ดี สิ่งที่เราคุยกันมา ห้า อี พี เนี่ย อี พี นี้เป็น อี พี ที่หก เนี่ย เราไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว หรือเป็นคนที่ห้ามใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่ให้เป็นคนที่มีการวางแผน การใช้ชีวิตให้มีความสุข โดยเฉพาะที่ ที่ผมคุยกับคุณอาร์ต อี พี ที่สอง เรื่องแก่แต่เก๋เนี่ย
แต่แต่เก่งครับ
มันเป็นอะไรที่มันสะท้อนภาพที่ชัดเจนที่สุดนะครับ แล้วก็โอกาสนี้นะครับ
ครับ
ก็ต้อง ต้องขอกราบลาท่านผู้ฟัง HawkEyeView ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คุณอาก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสนำเสนอข้อมูลดีๆ และก็คิดว่าโอกาสหน้านะครับ โอกาสต่อๆไปอาจจะได้มาพบกับท่านผู้ฟังในรูปแบบใหม่ๆอีกครับ คุณอาร์ตครับ
ครับก็ขอบพระคุณ
อ่า
PostToday นะครับแล้วก็คุณอุ๊ดนะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังที่ที่ติดตามนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ว่าทั้งหมดก็คืออยากจะแชร์สิ่งที่ผม
ครับ ครับ
คิดนะครับทะลุบ้างไม่ทะลุบ้างนะครับแต่ว่าก็หวังว่าจะได้เป็นเพื่อนในการเดินทางความสุขของท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับ และนี่คือ HawkEyeView เรดาร์ส่องเทรนโลกเพื่อการมองอนาคตที่ไกลกว่า ชัดกว่า เร็วกว่า และแม่นยำกว่า วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอาร์ตจิรเทพ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา Certified Executive Coach จาก Berkeley Executive Coaching Institute นะครับ ขอบพระคุณครับ HawkEyeView Podcast by PostToday.